นักแสดงอาวุโสท่านนี้ คร่ำหวอดในวงการบันเทิงยาวนานกว่า 60 ปี มีความเป็นศิลปินในจิตวิญญาณสูง เป็นทั้งนักแสดงและนักพากย์ ผ่านการเคี่ยวกรำฝึกฝนตัวเอง ทั้งในด้านอาชีพนักแสดง และประสบการณ์ชีวิตมาอย่างโชกโชนยาวนาน ศิลปินดารานักร้องนักแสดงท่านใด หากผ่านยุคเริ่มต้น ยุคแรกเริ่มของวงการมาได้ยาวนาน และยังสามารถยืนหยัดมาได้ถึงทุกวันนี้ ย่อมไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ เพราะวงการบันเทิงทุกยุคทุกสมัยก็เหมือนกับอีกหลายๆ วงการ ที่ต้องอาศัยแรงกายแรงใจ ความมานะพากเพียร และความอดทนสูง ตลอดรายทางชีวิตที่เต็มไปด้วยบททดสอบอันหนักหน่วง ยากเย็นแสนเข็ญ นักแสดงท่านนี้ก็เช่นกัน กว่าจะมีวันนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย เธอคือ น้ำเงินบุญหนัก น้ำเงินบุญหนักมีชื่อจริงว่า สวง จารุวิจิตร มีชื่อเล่นว่า เปี๊ยก เกิดเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2483 เป็นนักแสดงและนักพากย์ชาวไทย เด็กหญิงสวง จารุวิจิตร มีพี่น้องห้าคน เป็นผู้ชายสามคน เป็นผู้หญิงสองคน เธอเป็นคนที่สาม คุณพ่อรับราชการอยู่ที่กรมชลประทาน เดิมพื้นเพครอบครัว ปู่ย่าตายายเป็นคนสุพรรณบุรี แต่ด้วยหน้าที่การงานของผู้เป็นพ่อ ทำให้ครอบครัวได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เธอจึงเกิดที่เมืองหลวงของประเทศไทยเมื่อ 82 ปีที่ผ่านมา เด็กหญิงสวง จารุวิจิตร มีชีวิตไม่ต่างจากเด็กในวัยเดียวกัน คือชอบเที่ยวชอบเล่นไปทั่ว และออกจะมีนิสัยห้าวๆ ลุยๆ เหมือนเด็กผู้ชาย เธอจึงได้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ทั่วพระนครในสมัยนั้น เช่น เขาดิน ไปดูสิงสาราสัตว์ โดยไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ สมัยโน้นที่เที่ยวยังมีไม่มาก อย่างมากก็เขาดิน งานภูเขาทอง เธอชอบไปดูระบำฝรั่งที่งานภูเขาทอง จนแอบจำท่าระบำนั้นมาฝึกซ้อมฝึกเต้นเล่นๆ อยู่คนเดียว และมีการแข่งวิ่งกับเพื่อนขึ้นบนภูเขาทองก็มี เด็กหญิงสวง จารุวิจิตร เข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนขัตติยานีผดุงศึกษา คุณพ่อเป็นผู้ใหญ่ใจดี สุขุมอบอุ่น วันหนึ่งท่านได้ถามเธอว่า โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูก อยากเป็นหมอค่ะ เด็กหญิงสวงตอบอย่างไม่ลังเล เพราะเธอรู้สึกรักอาชีพนี้มาก แต่แล้วทุกอย่างต้องเรียกได้ว่าเป็นไปตามดวง หรือพรหมลิขิตบันดาลชักพาก็คงพอได้ เมื่อเธอฝันอยากเป็นอย่างหนึ่ง พอโตขึ้นกลับได้เป็นอีกอย่าง เบื้องบนท่านคงลิขิตไว้แล้ว ปี 2498 สาวน้อยที่ชื่อสวง จารุวิจิตร อายุเพิ่ง 15 หยกๆ 16 หย่อนๆ กำลังอยู่ในวัยขบเพาะ หน้าตาจิ้มลิ้มพริ้มเพรา ขาวสะอาดสะอ้าน เพราะได้ส่วนดีงามข้อนี้มาจากคุณแม่ ซึ่งเป็นคนจีน วันหนึ่ง สาวน้อยผู้มีชื่อเดียวกันกับตลกชั้นครู คือล้อต๊อก หรือสวง ทรัพย์สำรวย อันเป็นชื่อที่คุณยายตั้งให้คนนี้ ได้ไปเที่ยวงานที่กองดุริยางค์ทหารบกกับเพื่อนๆ ที่นั่นเขามีงานแสดงดนตรี กลุ่มสาวน้อยวัยรุ่นกลุ่มนี้จึงไปเที่ยวชมวงดนตรีกันตามประสา แต่แล้วชะตาฟ้าลิขิต จากเด็กสาวผู้มีความใฝ่ฝันอยากเป็นหมอ ชีวิตก็ถูกเบนหางเสือไปอีกทาง วันนั้นขณะที่สวงกับเพื่อนๆกำลังเดินเที่ยวในงาน ก็ปรากฏมีสายตาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมองเห็นเธอเข้า จึงได้เรียกให้เธอเข้าไปหา สวงจารุวิจิตรยังไม่ทราบว่าสุภาพสตรีท่านนี้เป็นใคร พอถูกเรียกให้เข้าไปหา เธอก็เข้าไปหาอย่างว่าง่าย แล้วก้มกราบลงอย่างเรียบร้อย แต่ยังงงไม่หาย สุภาพสตรีงามสง่าท่านนี้ เอามือมาจับที่แก้มสวง พร้อมทั้งเปิดผมที่ปรกหน้าออก เพื่อพินิจพิเคราะห์ให้เต็มตา ก่อนสุภาพสตรีท่านนี้จะพยักหน้าช้าๆ และยิ้มออกมาอย่างใจดี แล้วถามเธอว่า สาวน้อย เธออยากเล่นหนังไหม สวงจารุวิจิตรถึงแม้จะรู้สึกตกใจแปลกใจอยู่บ้าง แต่พอนึกว่าการเล่นหนังหมายถึงการมีรายได้ และยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวไกลๆ ไปเที่ยวยังสถานที่ที่ยังไม่เคยไปมากมาย ก็คิดไปตามประสาเด็ก 16 ผู้ร่าเริงและชอบการท่องเที่ยวมาตั้งแต่เด็กจะคิดได้ในตอนนั้น สวงจารุวิจิตรจึงตอบไปว่าเล่นค่ะ เหตุการณ์สำคัญครั้งนี้คือก้าวแรกของการเข้าสู่วงการบันเทิงของสวงจารุวิจิตรสุภาพสตรีผู้งามสง่าท่านนั้นก็คือหม่อมหลวงทรงสะอางที่คำพรผู้สร้างหนังรายสำคัญคนหนึ่งของวงการ ท่านมีสามีเป็นถึงนายทหารใหญ่ สืบเนื่องจากเหตุการณ์วันนั้น ในที่สุดวันที่ 25 พฤษภาคม 2500 หนังเรื่องสาบสวรรค์เข้าฉายที่โรงภาพยนตร์แกรนด์เป็นหนังเรื่องแรกที่น้ำเงินบุญหนักได้เล่น และได้เป็นนางเอกเต็มตัวในเรื่องแรกเลยทีเดียว สาบสวรรค์ปี 2500 เป็นหนังแนวดราม่าได้เนรมิตหรืออำนวยกรัศนิมิเป็นผู้กำกับ มีป๋าสออัศนจินดาเป็นผู้อำนวยการสร้าง บทประพันธ์ของเสนีบุษปเกตเสน่ห์กุมารชุนกับจุรีโอสิริเป็นผู้ให้เสียงภาค นักแสดงในเรื่องก็มีน้ำเงินบุญหนักสออัศนจินดา ชาวแคล้วคล่อง เสถียรธรรมเจริญ จุฑารัตน์จินรัตน์และลอต๊อก สวงจารุวิจิตรเมื่อแรกเข้าสู่วงการได้ชื่อในการแสดงว่า ดาวรุ่งฟ้า แต่ป๋าสออัศนจินดากับเนรมิตเห็นว่าดูยังไม่เหมาะกับเธอ จึงได้ช่วยกันเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ ได้ชื่อน้ำเงินบุญหนักมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ จากสาวน้อยไปเที่ยวชมดนตรีกับเพื่อน ที่กองดุริยางค์ทหารบก จนความน่ารักเข้าตาผู้ใหญ่ ได้รับการชักนำเข้าสู่วงการ ได้เล่นหนังเรื่องแรกก็ได้เป็นนางเอกเต็มตัว จากนั้นชีวิตที่เคยฝันอยากเป็นหมอ ก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวเช่นกัน นับจากนั้นสวงจารุวิจิตรหรือในชื่อใหม่ในวงการว่าน้ำเงินบุญหนัก ก็มีผลงานด้านการแสดงติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นร้อยๆเรื่อง และผลงานที่สร้างความประทับใจให้เธอ ไม่รู้ลืมก็คือ การได้รับพระราชทานรางวัลตุ๊กตาทอง จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ถึง 2 ปีซ้อน จากหนังเรื่องกาเหว่าปี 2508 รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ผลงานการกำกับการแสดงโดย ดอกดินกัญญามาน และจากเรื่องนางสาวโพรดกปี 2509 รางวัลบทเสริมเด่นยอดหญิงแห่งปี ในจำนวนพี่น้อง 5 คน ดูเหมือนจะมีแต่น้ำเงินบุญหนักเท่านั้น ที่มีชีวิตโลดแล่นในเส้นทางสายศิลปิน แต่หากนับย้อนขึ้นไปจะพบว่าเลือดศิลปินของเธอนั้นตกทอดมาจากผู้เป็นปู่ นามสกุลจารุวิจิตรเป็นนามสกุลที่รัชกาลที่ 6 พระราชทานให้เจ้าพระยาท่านหนึ่ง น้ำเงินบุญหนักได้เล่าว่า เธอได้เลือดความเป็นศิลปินจากผู้เป็นปู่ ซึ่งเป็นถึงเจ้าพระยา หรือว่าคุณพระผู้คอยรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทรัชกาลที่ 6 ในเรื่องการเขียนบทละคร การแสดงละครต่างๆ คอยสนองงานอย่างใกล้ชิดเป็นเหมือนมือขวาคนสนิทของรัชกาลที่ 6 น้ำเงินบุญหนักตั้งใจทำงานตามบทบาทที่ได้รับอย่างสุดฝีมือ ด้วยเธอมีความเชื่อความศรัทธาในองค์พ่อครูหรือพ่อแก่เป็นอย่างมาก เมื่อรับงานมาแล้วจะปล่อยปละละเลยทำแบบขอไปที หรือทิ้งๆขว้างๆไม่ได้ ประเดี๋ยวพ่อครู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพจะไม่พอใจ นักแสดงที่น้ำเงินบุญหนักได้มีโอกาสร่วมแสดงบ่อยมากที่สุด คือมิตรชัยบัญชา โดยเริ่มมาตั้งแต่เรื่องชาติเสือปี 2501 ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของมิตรชัยบัญชา และแสดงร่วมกันเรื่อยมาอีกหลายเรื่อง บางเรื่องได้เล่นเป็นน้องสาวบ้าง เป็นแฟนบ้าง แล้วแต่เรื่อง จนมิตรชัยบัญชากับน้ำเงินบุญหนักมีความสนิทสนมกัน ฉันเพื่อน ขนาดมิตรเคยเขียนจดหมายถึงเธออยู่บ่อยครั้ง และเธอยังเก็บจดหมายเหล่านั้นไว้จนถึงทุกวันนี้ ครั้งหนึ่ง นักข่าวสัมภาษณ์มิตรชัยบัญชาว่า รู้สึกประทับใจชื่นชอบชื่นชมเพื่อนดารานักแสดงคนไหน มิตรตอบแบบไม่ลังเลว่า น้ำเงินบุญหนัก โดยมิตรให้เหตุผลว่า น้ำเงินบุญหนักเป็นคนนิสัยดี คุยสนุก ที่สำคัญเราคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับ ผลงานเด่นของน้ำเงินบุญหนักนอกจากสาปสวรรค์ กาเหว่านางสาวโพระดกแล้ว หลายคนคงยังจำกระสือยายสายจากละครเรื่องกระสือที่ออกอากาศทางช่อง 7 ระหว่างปี 2537 ถึงปี 2538 ได้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีกระสืออีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว ถ้าวันนั้นเธอไม่ได้เป็นนักแสดง และอยู่ยาวนานมาเกือบ 70 ปีถึงวันนี้ น้ำเงินบุญหนักเธอบอกว่าก็คงไปเป็นหมอตามที่ตนเคยฝันไว้ตั้งแต่เด็ก นอกจากเป็นนักแสดงแล้ว น้ำเงินบุญหนักยังเป็นนักพากย์มีผลงานเด่นคือ บทบาทท่านย่าต้นหลิว ในภาพยนตร์แอนิเมชันของวอลต์ดิสนีย์เรื่องโพคาฮอนทัสปี 2538 และโพคาฮอนทัสภาค 2 ตำนานใหม่แห่งความรัก 2541 ผลงานในระยะหลังได้แก่ภาพยนตร์ไตรภาคชุดตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ระหว่างปี 2550 ถึง 2554 ป้าเปียกน้ำเงินบุญหนักผ่านมาแล้วทุกบทบาทการแสดง ด้วยสปิริตความรับผิดชอบตรงต่อเวลา จึงถือเป็นอีกนักแสดงชั้นครูที่ลูกหลานคนบันเทิง ยกให้เป็นบุคคลต้นแบบทั้งเรื่องงานและเรื่องการดำเนินชีวิต ป้าเปียก
ปีนี้ 83 ปีแล้ว
ขอให้มีความสุขมากมายครับ